สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเช็คดวงกันนะคะ ใครว่างเข้ามาดูพลังงานมาเช็คกันได้ว่าวันนี้จะตรงกับพลังงานของใครนะคะ พลังงานจะออกมาในรูปแบบไหน ว่างก็เข้ามาฟังได้นะคะ ก็วันนี้สุ่มขึ้นมาเช่นเคยนะ พลังงานน่าจะเป็นในเรื่องของ คนคนหนึ่งนะ ตอนนี้เขาอาจจะ ไม่ได้รับรู้การเคลื่อนไหว หรือว่า โดนปิดบัง ปิดกั้นความรู้สึกความสัมพันธ์หรือบล็อกกันออกไปแล้วนะ เขาไม่สามารถจะรับรู้ในชีวิตของคุณได้เลยว่าเป็นไปอย่างไรแล้ว บางทีบางครั้งที่เขาแอบดูแอบมองคุณอยู่ไกลๆแอบส่อง ช่วงนี้คุณอาจจะไม่ได้โพสต์อะไรให้เขาได้เห็นได้รับรู้ก็ตามว่าคุณไปเที่ยวไหนบ้างคุณทำอะไรบ้างหรือเขาไม่ได้ข่าวคราวจากคุณเลยนะ เขาพยายาม ดูอยู่ห่างๆอยู่ช่วงก่อนๆเขาอาจจะได้ติดตามคุณมาเรื่อยๆแต่ช่วงนี้รู้สึกว่าจะขาดข่าวคราวในฝั่งของคุณนั่นเองนะก็พลังงานสลับสับเปลี่ยนกันนะไม่ว่าคุณกำลังจะดูหรือติดตามใครแต่ช่วงนี้ไม่เห็นความเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะและรู้สึกว่าอึดอัดเหมือนกันไม่รู้ว่าทำอย่างไรดีนะ ก็น่าจะเป็นอะไรที่เสียใจแล้วก็ ร้อนรนอยู่ไม่น้อยเลยนะกับความรักความสัมพันธ์ระหว่างฝ่ายเขานะที่ตอนนี้ไม่ได้ติดต่อคุณเลยแต่ต้องการไหมก็ต้องการติดต่อหรือบางทีบางครั้งอาจจะเป็นความรู้สึกของ คุณที่ปิดกั้นไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นไม่อยากเจอเขาก็ตามนะมันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นนะในแรนดอมนี้ก็อาจจะคิดว่า ช่วงนี้ ไม่ว่าข่าวคราวจะไม่ได้เจอกันเลยไม่ได้พูดคุยกันไม่ได้ติดต่อไม่ได้เจอหน้ากันก็เลยทำให้ความรู้สึกหรือกำลังใจที่เคยมีอยู่มันก็ลดลงไปเรื่อยๆห่อเหี่ยวไปเรื่อยๆแล้วก็ทำให้พลังกายพลังใจในเรื่องของการทำงานหรือความเป็นอยู่เขาอาจจะมีความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเยอะมากจนคนอื่นๆเขาอาจจะ มองเห็นความแตกต่างความเปลี่ยนไปหรือก็อาจจะทักถามเข้ามาว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะมี บุคลิกที่เปลี่ยนไปนะนอกเหนือจากที่ กล่าวมาแล้วก็อาจจะเศร้าแล้วก็เสียใจมากๆนั่นเองนะมันเป็นอะไรที่ เขา สภาพเขาน่าจะเปลี่ยนไปละนะขาดความ กระตือรือร้นขาดกำลังใจนะ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามก็ตอนแรกอาจจะไม่ได้คุยไม่ได้เจอหน้าแล้วตอนนี้ก็ไม่รู้ความเคลื่อนไหวไม่ได้พูดคุยกันอีกยิ่งยาวนานไปทำให้เขา รู้สึกอ่อนแอมากขึ้นนั่นเองนะ ก็เพิ่งจะรับรู้นะว่าคุณมีอิทธิพลต่อความรู้สึกหรือสภาพจิตใจเขาตอนนี้เป็นอย่างมากนะ เพิ่งรู้ก็ตอนที่สูญเสียไปแล้วนั่นเอง ยิ่งปล่อยให้นานวันไปนะ ยิ่งทำให้รู้สึกว่าการที่ขาดคุณไปอ่ะ จิตใจและความรู้สึกชีวิตเขามันห่อเหี่ยวลงไปเรื่อยๆนะ ไม่มีแรงกายแรงใจกำลังใจหรืออยากทำอะไรเลย บางทีบางครั้งก็เบื่อเบื่อแล้วก็ คิดไม่ออกว่าจะทำอย่างไรดีกับความรักที่เขากับคุณเคยมีให้กันนะ แต่ว่าช่วงนั้นเขาอาจจะประมาทเลินเล่อหรือมองตัวเอง มีความสุขกระหยิ่มยิ้มย่อง อาจจะคิดว่าความรักมัน มันมีได้ง่ายดายเจอง่ายๆอะไรประมาณนั้นหรืออาจจะ เป็นนักรักก็ได้นะ ที่คิดว่า เขาไม่ขาดแคลนในความรักอะไม่คนรักคือความรักเขาหาได้ง่ายๆอะไรประมาณนั้นนะ ก็อาจจะ มีคุยกับคนอื่นบ้างนะ แต่ตอนแรกก็อาจจะคิดว่าคุยไปงั้นๆแหละ อะไรอย่างเงี้ยไม่จริงจังหรืออะไรก็ตาม ซึ่งเขาอาจจะดูแบบ มีเสน่ห์หรือบริหารเสน่ห์เยอะเกินไปนั่นเอง ซึ่งทำให้ความสัมพันธ์ คุณกับเขามันอาจจะจบกันไปแล้ว แล้วแต่ ว่าความรู้สึกของเขาก็คือเขาไม่อยากให้มันจบนั่นเองนะ มาคิดถึงอะไรที่มันเป็นความหลังมันก็รู้สึกว่ามันมันมันแทบจะไปกันไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าถึงแม้เขาจะอยากเข้าหาคุณ มันก็ดูแบบ คุณอาจจะไม่เปิดใจให้กับเขาแล้ว หรือมันอาจจะเป็นสิ่งที่ยากเย็นนะ ที่เขาอาจจะมาแก้ไขในความสัมพันธ์นั่นเอง คนคนนี้ก็รู้สึกอึดอัดมากกับช่วงเวลาที่เขาได้คิดถึงแล้วก็อาจจะหดหู่ที่ รู้สึกว่าตัวเองทำอะไรผิดพลาดไปมากมายนะ ก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ แต่ก็ยังมีกำลังใจอยู่นะว่า เขาอาจจะมีโอกาสที่จะเข้าหาคุณได้นะ เพราะอะไรก็น่าจะคิดแผนการอยู่แหละ แต่อย่างไรก็ตามรู้สึกว่าสิ่งที่เขาเคยไม่ได้บอกคุณไป มันน่าจะเป็นอะไรที่ เกิดขึ้นมานะ แบบว่าความลับน่ะที่เขาแอบทำอะไรกับคุณน่ะ คุณอาจจะรับรู้โดยที่เขาไม่คิดว่าคุณจะรู้ได้เร็วขนาดนั้นก็ตาม ก็ได้แต่รอคอย แล้วก็ปล่อยให้ความสัมพันธ์นั้นมัน ห่างไกลกันไปเรื่อยๆเพราะว่าเขาก็รู้แหละว่าตัวเขาผิดนะว่าเขาทำอะไรที่มันไม่สมควรที่แอบจะแอบทำอะไรที่ไม่ได้บอกคุณนั่นเองนะก็อาจทำให้ เขาไม่กล้าที่จะทำแบบเข้ามาหาเข้ามาง้ออะไรกับคุณก็ตามเพราะเขาเป็นฝ่ายผิดเต็มๆนะเขารู้สึกแบบนี้แล้วก็ได้แต่รอคอยว่าสักวันหนึ่ง หากคุณหายโกรธเขาหรือเขามีเขาอาจจะเปลี่ยนแปลง อะไรที่มันดีกว่านี้บางทีก็อาจจะเคลียร์สถานะใหม่อาจจะ มารู้คุณค่าคุณตอนที่ เขาเสียมันไปแล้วมันก็เป็นแบบนี้ไปได้นะรอรอวันเวลาที่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากกว่านี้ที่คุณกับเขาอาจจะได้มาพบเจอกันก็ได้แต่รอคอยไปนะเพราะว่าบางทีบางครั้งเขาอาจจะพยายามแล้ว ในด้านของความสัมพันธ์นี้แต่มันไม่สำเร็จนั่นเองนะก็ ยังคิดอยู่นะว่าอยากย้อนกลับไปไม่อยากให้ความรักความสัมพันธ์มันจบไปเลยนะบางทีบางครั้งก็อาจจะทำให้คุณแบบสบายใจไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่บางครั้งชุวันเวลาหรือ ช่วงเวลาที่มีสถานะให้เงียบห่างกันไปอ่ะมันก็ช่วยไม่ได้ช่วยเยียวยาความสัมพันธ์หรือมิตรภาพหรือความรู้สึกดีๆให้มันกลับขึ้นมาได้ ก็คือมันก็ใช้ได้ก็ไม่ได้กับทุกคนนะใช้ได้สำหรับบางคนเท่านั้นนะแค่ที่ที่คิดว่า เวลาจะช่วยเยียวยาหรือบางทีบางครั้งก็อาจจะทิ้งช่วงให้คุณหายโกรธเขาก่อนแล้วค่อยไปเข้าไปคุยอะไรประมาณนั้นนะ ก็บางทีบางครั้งก็ปล่อยให้ระยะเวลามันนานเกินไปซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งก็ตัดใจไปอย่างเด็ดขาดแล้วไม่ได้รอคอยแล้วก็ตามนะไม่ว่าอย่างไรเขายังแบบคิดถึงแล้วก็เสียดายมากๆที่เขาได้ คิดผิดทำผิดหรือว่าประมาทเลินเล่อหรือฮึกเหิมในใจอะไรประมาณนั้นนะนะว่า มันจะไม่เกิดแบบนี้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะความ สบายใจของเขาเพราะความที่เขา รู้สึกว่าเขามีเสน่ห์มากมายอะไรอย่างเงี้ย ที่คิดว่าตัวเองทำได้อะไรหลายๆอย่างนะที่เขามั่นใจว่า มันไม่เป็นไรเคลียร์กับคุณได้หรือถึงแม้เขาคิดว่าเขาคุยกับคนอื่นๆอาจจะไม่ได้แบบ ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นในเรื่องที่ร้ายแรงมากกว่านี้แต่มันก็ทำให้เขาคิดผิดหลงผิดไปเรื่อยๆก็ตามนะได้แต่รอคอยว่าโอกาสดีๆที่คุณกับเขาจะได้เจอกันนั้นมันจะมีช่วงเวลาที่จะได้เจออีกไหมช่วงเวลาดีๆเจอกันอีกทีน่าจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วบางทีบางครั้งเขาก็ มีสิ่งที่อยู่ในใจที่อยากจะขอโทษหรือแก้ไขปรับปรุงตัวเองสมัยที่มันเป็น เหมือนกับว่าให้คุณสบายใจขึ้นนั่นเองนะอยากจะทำอะไรดีๆให้กับคุณบ้างอะไรประมาณนั้นนะถึงแม้ว่าอยากจะเข้าหา อยากจะ มอบความจริงใจใหม่เข้ากับให้กับคุณใหม่เข้าหาคุณใหม่แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ยากเหมือนกันนะคุณมี ป้อมปราการคุณปิด กั้นเขาหรือคุณไม่รับเขาหรือบางทีบางครั้งเขาอาจจะง้อคุณไปแล้วแต่มันไม่สำเร็จหรือคุณอาจจะไม่ได้รับข่าวสารจากเขาก็ตาม เพราะว่ามันต้องมีใครคนใดคนหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ปิดกั้นบล็อกกันนั่นเองติดต่อไปก็ไม่ได้เจอข้อความไม่ได้เจอการติดต่อกันนั่นเองนะ คิดถึงแต่ไม่ถึงนะส่งข้อความไปก็ไม่ถึงนะอะไรก็ประมาณนี้นั่นแหละ ไม่ว่าอย่างไรเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนดีปรับปรุงตัวเองสมัยให้มันคู่ควรกับคุณนะไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ถ้าหากว่าเป็นไปได้ถ้าหากว่าคุณยังรอเขาหรือถ้าหากว่าในอนาคตมีโอกาสเจอกันคุณน่าจะ ภูมิใจนะถ้าหากว่าเขามีโอกาสได้เข้าไปพูดคุยหรือขอร้องคุณเต็มที่สักทีนะตอนนี้อาจจะทำอะไรได้ไม่เต็มที่แล้วก็รู้สึกว่าจะเข้าหาได้ยากด้วยนะเป็นอะไรที่ยากเย็นมากที่จะง้อคุณกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะง้อคุณได้ยากขนาดนี้นี่คือความรู้สึกความคิดที่คนคนหนึ่งนะอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นประเด็นกับคุณนั่นเองนะลองดูพลังงานว่าคุณจะเป็นฝ่ายไหนก็ลองคิดดูละกันนะ บางทีบางครั้งเขาอาจจะไม่ใส่ใจคุณมากไปนะที่ผ่านมาอาจจะมองข้ามความสัมพันธ์อาจจะทำอะไรที่แบบว่า ไม่ได้คิดว่ามันจะร้ายแรงไม่ได้คิดว่าคำพูดของเขามันจะทำร้ายความรู้สึกของคุณและตอนนี้มันกลับมาทำร้ายความรู้สึกของเขาแล้วนะสิ่งที่เขาทำไปโดยไม่คิดโดยที่ใช้อารมณ์โดยที่แบบ ผู้ตัดสินใจแบบรวดเร็วอะไรประมาณนั้นการกระทำที่คิดแบบ ไม่ได้ไตร่ตรองให้มันรอบคอบมันย้อนกลับมาทำให้ความรู้สึกของเขาณตอนนี้ รู้สึกโดดเดี่ยวหดหู่แล้วก็ อยากจะพบเจอคุณมากๆรู้สึกว่าการที่ไม่มีคุณนั้นชีวิตเขา มันแย่มากกว่านะ ทั้งๆที่ก่อนหน้าที่จะเจอคุณเขาก็อยู่ได้ แต่หลังเจอคุณแล้วทำไมชีวิตเขาแบบมันไม่เป็นเหมือนเดิม มันไม่ปกติอะไรอย่างเงี้ยนะ จากที่เขาเคยแบบลันลามีความสุขได้ มีคนคุยเข้ามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ นั่นก็คือคนเขาอาจจะไม่ได้จริงจังกับความรักว่าจะหยุดกับความรักที่อยู่กับใครก็ตามนะ ตอนนี้ชีวิตเขาก็เป็นอย่างนั้นด้วยนะ ก็ไม่มีใครที่จริงจังกับเขาหรือไม่มีใครที่จะหยุดอยู่กับเขา ไม่รู้ว่าเพราะเขาบกพร่องอะไรไปบ้างนะ สิ่งที่เป็นณปัจจุบันที่คุณอาจจะคิดว่าเขาคุยกับคนอื่นเขามีใครไปแล้ว บอกได้เลยว่ามีสิทธิ์นะ ไม่ว่าตอนนี้เขายังมีใครอยู่ แต่อนาคตหรือช่วงนี้เขาอาจจะมีสถานะโสดโดดเดี่ยวอยู่ก็ได้นะ นั่นก็คือเพราะว่าสิ่งที่เขาทำไปนั่นเอง การกระทำของเขานั่นแหละ ทำให้คนอื่นๆก็ไม่เชื่อใจเขาเช่นกันนะ ก็อาจจะกลับมาเศร้า กลับมาหดหู่ กลับมาคิดถึงคิดทบทวน สิ่งต่างๆที่ทำลงไปนั้นอาจจะมองข้ามไปว่าสิ่งที่เขาทำ เขาคิดหรือสิ่งที่เขาเป็นตัวของตัวของเขาเองที่ผ่านมา มันกลับมาทำร้ายความรู้สึกความ ชีวิตที่เขาเป็นอยู่ทุกวันนี้มันไม่มีความสุขเลยนะ มันทำให้เขาแบบต้องคิดพิจารณาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองสมัย ไม่งั้นจะไม่มีใครยอมรับหรือเขาจะต้องอยู่แบบนี้ไปตลอดชีวิตนั่นเอง ถึงแม้เขาจะเลือกสถานะตอนนี้ไม่ว่าเขาจะอยากโสดหรือจำเป็นต้องโสดหรือโดนบังคับให้โสดก็ตาม เขาก็ทำให้เขารู้แล้วว่า เขาควรจะปรับปรุงตัวเองอย่างไรบ้างนะ ไม่ว่าเขาจำเป็นต้องโสดหรืออยากโสดก็ตาม ตอนนี้รู้สึกเหงา แล้วก็คนที่เขาคิดถึง มากๆนะ น่าจะเป็นคุณมากกว่า ถ้าหากว่าใครเข้ามาฟังพลังงานนี้ก็อาจจะเป็นคุณ หรือคุณอาจจะคิดถึงใครมากๆก็ได้นะตอนนี้นะ ลองดูกูละกัน แล้วเขาก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะว่า เขาจะต้องเอาชนะ ใจคุณให้ได้ ถ้าหากเขารู้ว่าคุณไม่มีใครนะ บางทีบางครั้งเขาก็อาจจะกลับมาทำงานทำสร้างฐานะให้ตัวเองสมัย เปลี่ยนแปลงสมัย แล้วก็บางทีบางครั้งที่ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะปล่อยปละละเลยทำงานที่แบบ ไม่ได้ตั้งใจมุ่งมั่นมากเท่าที่ควรนะ อาจจะให้เวลากับความรัก ที่เผยแบบ ให้คนอื่นๆด้วยนะ ไม่ใช่ว่าให้มีแค่คนเดียว บางทีเขาก็คุยหลายคนนั่นแหละ บริหารเสน่ห์เยอะไป แต่ตอนนี้น่าจะมากลับมามุ่งมั่นในเรื่องของการงานซะเป็นส่วนใหญ่นะ นี่ก็คือสิ่งที่เขาต้องเจอนะ เป็นอะไรที่บังคับชีวิตเขาปรับเปลี่ยนชีวิตเขานั่นเอง เขาน่าจะเป็นคนที่ ทำงานเก่งเหมือนกันนะ คนคนนี้หนักเอาเบาสู้หรือเป็นคนที่สู้งานเหมือนกันนะ ก็น่าจะเป็นอะไรที่ อยากจะเอา เอาชนะความสัมพันธ์ในครั้งนี้ บางทีบางครั้งเขาอาจจะปล่อยมือคุณไป แต่เขาคิดว่า เขาฮึกเหิมในใจของเขานะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าถ้าเขาอยากคบคุณ เดี๋ยวเขาจะกลับไปง้อ ให้คุณกลับมาให้ได้อะไรอย่างเงี้ย อยากได้ต้องได้อะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกความสัมพันธ์แบบนี้ เขาน่าจะคิดแบบนี้เกิดขึ้น แล้วไม่รู้ว่าเขาจะทำสำเร็จหรือเปล่านะ ถ้าหากว่าคุณมีใครไปแล้ว เขาก็น่าจะหมดโอกาสที่จะทำแบบนี้อย่างที่เขาคิดนะ คนคนนี้น่าจะคิดจะเอาชนะใจคุณอยู่ หรือถ้าหากว่าคุณโสดเขาจะเอาคุณกลับมาให้ได้ แต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำวิธีไหนนะ คิดเอาไว้ว่าอยากจะทำให้มันกลับมาให้ได้ แต่ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจ อันดับแรกคือคุณมีใครไปหรือยัง อันดับสองก็คือถ้าคุณไม่มีใคร เขายังเลือกวิธีการหรือ เลือกที่จะเข้าหาคุณแบบทำให้มันสำเร็จอย่างไร ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดอะ เพราะเขาอาจจะรู้นิสัยใจคอคุณบ้างแล้วก็ได้ แล้วก็อาจจะ รู้ว่าคุณมีจุดอ่อนจุดแข็งอย่างไร คุณชอบอะไรเนี่ย มันก็คือสิ่งที่เขากำลังเลือกแล้วก็จะเข้าหาคุณอยู่ โดยที่ ก็คิดเยอะคิดมากนะ คนคนนี้วางแผน เดาใจคุณอยู่ว่าจะทำอย่างไร บางทีบางครั้งก็ อาจจะเข้ามา หาช่องว่างว่าคุณต้องการอะไร เขาอาจจะเข้ามาช่วยคุณในเรื่องนั้นเรื่องนี้นะ ไม่อย่างนั้นบางทีก็อาจจะไปขอความช่วยเหลืออะไรจากคุณก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ก็ ก็พยายามจะคิดหาวิธีหาจุดอ่อนที่คุณเป็นนั่นแหละ บางทีบางครั้งเขารู้ว่าคุณเป็นคนใจอ่อนขี้สงสารสงสารหรือว่า เอ่อ คุณอาจจะ ใจดีมีเมตตามีมิตรไมตรีสัมพันธ์ที่ดีนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเดาใจคุณถูกหรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าหากว่าเขาทำผิดมากมายคุณก็อาจจะไม่ให้อภัยเขาแหละเนาะ เขารู้จุดเด่นจุดด้อยสิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณแบบ มีจุดเด่นอยู่เขารับรู้ แล้วเขาจะเข้ามา แบบเนียนๆแบบทำให้คุณแบบชอบเขาให้ได้ ทำให้คุณแบบพูดคุยกับเขาให้ได้นะ สิ่งที่เขากำลังเลือกทำอยู่นะตอนนี้ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม บางทีบางครั้งอ่ะเขาก็รู้สึกว่าตอนเนี้ยเขาอยากเจอคุณมากๆ แล้วก็รู้สึก รู้สึกกับคุณมากกว่าตอนแรกๆอีกนะ รู้สึกดี รู้สึกอยาก มีความเป็นเจ้าของอะอยากจะเข้ามาพิชิตใจคุณให้ได้ กลัวคุณจะมีใครแล้ว หรือกลัวคุณแบบ ไม่ให้เขามายืนจุดจุดเดิม หรือมีความสัมพันธ์ บัดปันใจให้กับใครหรือยังอะไรอย่างเงี้ย บางทีบางครั้งคนคนนี้ก็ คิดเยอะแล้วก็รู้สึกว่าเขาจะลุ่มหลง ในความสัมพันธ์แบบนี้มากขึ้นนะ มากกว่าแต่ก่อนที่คุณรู้จักเขาอีก อยากเริ่มต้นใหม่มากๆ ตอนนี้นะ อยากมีคุณกลับมามากๆ แล้วก็ ถ้าหากว่าเป็นไปได้ความสัมพันธ์ที่คุณกับเขา ที่จะเจอกันนี้ เขาจะแบบทนุถนอมดูแลคุณให้มากขึ้นเช่นกัน นี่คือสิ่งที่เขาคิดเอาไว้นะ แล้วก็ บางทีบางครั้งอ่ะเขาก็ต้องแบบ เป็นสายมูไปบ้างนะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขออะไรก็ตามที่อยากจะให้คุณกับเขามาเจอกันนั่นเอง อยากจะเจอหน้ามากๆเลยนะตอนนี้นะ จะทำหลายๆอย่าง พยายามไต่ตอง พยายามหาวิธีการอยู่นะ ไม่อยากจะคิดถึงคุณอีกแล้ว บางทีบางครั้งเขาก็คิดถึงคุณมากจนนอนไม่หลับก็มีนะ คิดถึงเรื่องที่จะเข้าหา คิดถึงเรื่องต่างๆนานาที่เกี่ยวกับคุณนั่นแหละ สิ่งที่เขา เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะว่ามันเป็นผลกรรมที่เขาได้ทำลงไปนั่นแหละนะ สิ่งที่ผ่านมาที่ทำให้คุณไม่สบายใจเขาก็ได้เจอเช่นกันนะ ก็คือคนคนนี้ อาจจะไม่ได้ติดต่อคุณแล้ว แต่ตอนนี้ ก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ได้ข่าวสารคุณเลย เขาก็ร้อนรนเช่นกัน บางทีก็ต้องแอบ มีเล่ห์กลในการเข้าหาคุณบ้างนะ เพราะว่าเขามาตรงๆ คุณอาจจะไม่เปิดรับเขาก็ได้ นี่คือความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งนะ เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นจริงๆนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าใครจะเจอพลังงานนี้ ใครจะเป็นเจ้าของพลังงานนี้ เจ้าของพลังงานจะเข้ามาเจอหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ ก็ลองดูลองเช็คละกัน ยังไงก็ฝากติดตามคลิปก่อนหน้านี้ด้วยถ้าหากใครเพิ่งเข้ามานะ ก็รู้สึกว่า จะลงไปเยอะแล้วแหละ ถ้าใครมาทีหลังก็ไปไล่ดูคลิปก่อนหน้านั้นได้นะคะ ยังไงเดี๋ยวฝากติดกดติดตามด้วยเข้ามาเช็คพลังงานกันทุกๆวันได้นะ เดี๋ยวมีเวลาว่างจะลงให้เยอะๆ จะลงให้บ่อยๆมากขึ้นกว่าเดิมนะ อย่างไรก็ดีก็ขอให้มีความสุขสมหวังกันทุกคนทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ